สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มุกอยู่ที่หมู่บ้านอมรทรัพย์อยู่วิทยาค่ะ ซอยอยู่วิทยา 16 นั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะไซส์ 21 ตารางวาค่ะ ราคา 1,790,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ส่วนหลังคาของเราทำทรงสไตล์ทันสมัยนะคะ เป็นทรงนอร์ดิกสีเขียวๆ แล้วก็ติดดาวไลท์ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำให้เราเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะด้านข้างบ้านสองฝั่งนะคะ มีพื้นที่ค่ะ สามารถตั้งของแล้วก็วางดอกไม้แจกันอะไรได้เลยนะคะ ต้นไม้ปลูกต้นไม้สวยๆงามๆเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันทุกคน เหมือนกันค่ะทุกคน เริ่มจากประตูเลยนะคะ ประตูเนี่ยของเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ แล้วก็ติดโคมไฟ2ดวงค่ะหน้าบ้านนะคะ มาดูภายในค่ะ ภายในของเราปูเป็นกระเบื้องนะคะ60x60แบบนี้เลยสวยๆสีขาวนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีโซฟานะคะ อันนี้เราแถมให้ลูกค้านะคะ นั่งได้ประมาณ 3-4 ที่นั่งเลยนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นมุมที่ลูกค้าสามารถแขวนทีวีจอทีวีวางทีวีได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวบอร์ดยาวๆตัวนี้เราทำให้สวยงามมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังของบอร์ดนะคะ ตรงนี้เลยตกแต่งด้วย PVC นะคะ แล้วก็ตรงชั้น <laughs> ตรงนี้นะคะ เราแถมให้ลูกค้าเอาไปเลยนะคะโต๊ะทานข้าวแล้วก็เก้าอี้เราแถมให้เลยฟรีๆนะคะ แล้วก็โคมไฟติดตั้งสวยงามและที่สำคัญตรงนู้นขอโทษที่ลืมบอกตรงนู้นนะคะ ของเราทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ แล้วก็ติดโคมไฟให้ด้วยสวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ห้องครัวเราปูกระเบื้องให้นะคะ เป็นทั้งพื้นแล้วก็ผนังตรงนี้ปูให้เราเรียบร้อยแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนี่ก็จะเป็นลักษณะตัวไอยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ของเราปูพื้นกระเบื้องผนังแบบนี้เลยสวยงามมากทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะน่าอยู่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมุกจะพาขึ้นไปดูบนชั้น2กันค่ะไปกันเลย เดี๋ยวมาดูบนชั้น2กันนะคะ ห้องนอนด้านหลังนะคะ ห้องนี้ของเราก็มีหน้าต่างให้ลูกค้า2ฝั่งนะคะ เป็นอลูมิเนียมสีดำค่ะทุกคนปูกระเบื้องทั้งผนังและพื้นให้สวยงามแบบนี้เลยแป๊ดๆเลย มาดูห้องนอน master ค่ะ ห้องนอนตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าของบ้านแล้วก็ของเราตรงนี้แถมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ผ้าห่มหมอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้บ้านที่ราคาไม่ถึง2ล้านนะคะ หลังนี้แค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็เนื้อที่ของเขาทั้งหมด 21 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแนะนำนะคะ ให้ลูกค้าซื้อหลังนี้กับน้องแพทได้เลย หรือโทรหาน้องแพทได้ที่เบอร์ 080-579-7690 นะคะ เบอร์นี้ของน้องแพทสามารถโทรหาได้เลยนะคะ แล้วก็นัดดูบ้านได้ทุกวันค่ะมุกขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ